สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ตามนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ข้อความเป็น message นะครับที่คุณอาจจะต้องรู้ก็ได้มี relaxation นะครับมี angel of stress นะครับแล้วก็มี king of cups มี ace of coins ด้วยนะครับแล้วก็มีคำว่า joy my soul sign and sing and dance to the vibration of joy นะครับก็หลายๆคนเป็น energy ที่เป็น message ถึง ต้องการการ relax นะครับ ต้องการการยืดหยุ่นในชีวิต ต้องการการสมดุลในชีวิตหลาย ๆ คนนะครับ ก็อาจจะตึงเครียดกับการทำงานมากจนเกินไปนะครับ เวลาพักผ่อนเวลานอนอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่พอนะครับ หรือหลาย ๆ คนก็แบบเก็บงานเก็บเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ กลับมาคิดนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มันพะรุงพะรังอยู่ในหัวนะครับ หรือหลายๆคนอาจจะจริงจังนะครับ ในเรื่องของเป้าหมายชีวิต จริงจังในเรื่องของเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำหรือรอแบบรอสิ่งที่ทำหรือรออะไรบางอย่างอยู่นะครับ ถามว่าคุณนะครับควรควบคุมอารมณ์นะครับ ผมรู้สึกว่า King of Cup อะครับคือด้านอารมณ์ คือด้าน emotional คือด้านที่เกี่ยวกับคุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองในที่นี้คือดูนะครับดู mood ของอารมณ์ของคุณ ดูความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มเก็บทุกอย่างทุกอย่างมาคิดมาเครียดจนมันเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ คุณต้องหาวิธีที่จะระบายสิ่งนั้นออกไปบ้างนะครับทำกิจกรรมยามว่างก็ได้นะครับ หรือ relaxation นะครับ คือคุณต้องถ่ายเทพลังงานนะครับ คือในมุมมองของการอ่านไพ่แบบผมเนี่ย ผมมองว่าถ้าคุณได้ relax หรือจักรวาลต้องการให้คุณได้ relax ในเรื่องของพลังงาน มีความสนุกสนานบ้างนะครับ ในการใช้ชีวิตไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะครับ มีเขาเรียกว่ามีอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับ หรือวิธีแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับ คุณอาจจะต้องลองมองหาวิธีการนะครับ หรือวิธีอะไรใหม่ ๆ ในการแก้ไขปัญหาก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่า joy นะครับคือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ สนุกสนานนะครับ หรือเป็น high vibration หรือเป็น vibration ที่ชิลๆอะครับที่ชิลๆให้ได้ ผมรู้สึกว่าคุณต้องการการ relax คุณต้องการการชิลนะครับ เพราะว่าดู Ace of Coins มาเนี่ยดูจริงจังตั้งหน้าตั้งตาตอกเหรียญตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากนะครับ เพื่อที่จะได้เงินมานะครับ เพื่อที่จะรวยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปใช้แบบ ใช้จ่ายนะครับ แต่สิ่งนี้นะครับ ถ้าการที่คุณต้องแลกกับการทำงานหนัก weight ตัวเองนะครับลากทำงานนะครับ หรือทำงานที่ทุกข์ทรมาน หรือทำงานที่รู้สึกว่ายังไม่ใช่จริงๆเนี่ยนะครับ คุณเสียเปล่านะครับ พลังงานคุณเสียเปล่าด้วย แล้วผลตอบแทนที่ได้นะมันไม่คุ้มค่ากับคุณลงมือด้วยนะครับ หรือ energy หนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ ลองสังเกตดูตัวคุณดูก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกมาหรือเปล่าว่าคุณอยู่ในงานที่คุณรู้สึกว่า ไม่สะดวกสบายหรือเปล่า อยู่ในงานที่คุณรู้สึกว่าทุกข์ทรมานหรือเปล่า อยู่ในงานที่คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุขอยู่หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่stress นะครับ คือ ปลดปล่อยอะไรบางอย่างทิ้งไป หรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างทิ้งไปนะครับ คือถ้าคุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจลาออกได้หรืออะไรได้นะครับ คุณควรทำความเข้าใจปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนะครับ ยอมรับว่าคุณทำงานตรงนี้เพราะอะไรเพื่ออะไรให้คุณปรับ mindset ใหม่ ปรับความคิดของคุณใหม่นะครับ ถ้าคุณคิดว่าแค่ทำงานเพื่อเงินนะครับ คุณจะทุกข์ทรมานกับเงินที่คุณได้มามาก ๆเลยนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า relax ขึ้นมาเนี่ยคือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายต่างๆ อยากจะให้คุณผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายในตัวเองทำยังไงก็ได้นะครับ ให้คุณผ่อนคลายให้ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น message ประมาณนี้ร้องเพลงก็ได้ เต้นก็ได้นะครับ ออกไปปาร์ตี้ได้ไหมได้ แต่ณตอนนี้น่าจะยังไม่ได้นะ <laughs> ออกไปทำอะไรก็ได้ ดูซีรีส์หรืออ่านหนังสือหรือทำอะไรที่คุณรู้สึกว่า ได้อยู่กับตัวเองจริงๆนะครับ ได้ตัดขาดจากเรื่องราววุ่นวาย การทำสมาธิก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ 5-10 นาทีต่อวันก็ได้นะครับ มันจะทำให้คุณ ค่อยๆมีพลังงานที่ดีขึ้นนะครับ ค่อยๆเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่ม vibration ของคุณได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็น message ประมาณนี้นะครับ ขอให้คุณที่มาเจอนะครับ โชคดีนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ